รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนเมษายนสองห้าหกแปดนะครับเดือนเมษายนนี้นะครับถือว่าเป็นเดือนที่มีความสำคัญของคนไทยอย่างมากเลยทีเดียว หลายคนก็เรียกว่าเป็นปีใหม่ไทย มีวันสงกรานต์นะครับก็เฉลิมฉลองกันเดินทางกลับบ้านไปหาผู้ใหญ่ไปเยี่ยมผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ซึ่งในแต่ละปีนะครับวันมหาสงกรานต์เนี่ยก็จะตรงกับวันที่สิบสามเมษายน แต่ในปีสองห้าหกแปดนี้นะครับวันมหาสงกรานต์ก็จะตรงกับวันที่สิบสี่เมษายนในตามหลักของทางโหราศาสตร์ที่ยึดถือเอาดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดฉะนั้นในปีนี้วันมหาสงกรานต์ก็จะไปตรงกับวันที่สิบสี่เมษายนนะครับไม่ใช่วันที่สิบสามเมษายนแบบปีก่อนๆนะครับนางสงกรานต์ปีนี้คือนางทุงสเทวี ทรงเภารัดทัดดอกทับทิมประดับอาภรณ์ด้วยแก้วปัทมราชภักษาหารเป็นอุทุมพรพระหัตถ์ขวาทรงจักรพระหัตถ์ซ้ายทรงสังเสด็จไสยญาติหลับเนตรและมีภาณะเป็นพญาครุฑหลายคนก็สนใจในเรื่องของการแปลความหมายนะครับว่าเวลาที่นางสงกรานต์ในแต่ละปีถูกกำหนดมาตามตำราอย่างนี้นะครับจะมีความหมายอย่างไร ในปีสองห้าหกแปดนี้นะครับถือว่าเป็นปีที่จะมีน้ำมากนะแล้วก็จะมีน้ำท่วมใหญ่ด้วยต้องระมัดระวังดินถล่มดินสไลด์พวกนี้จะต้องเตรียมการป้องกันและระมัดระวังกันให้ดีนะครับและมีอีกหลายคนนะครับที่รอคอยว่าเมื่อวันเถลิงศกคือสิบหกเมษายนเปลี่ยนเป็นจุลศักราชใหม่แล้วเนี่ยนะครับจะมีวันกาลโยคเปลี่ยนเป็นอย่างไรบ้างเพราะหลายคนก็อาศัยการดูฤกษ์อย่างง่ายตามวันของกาลโยคที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ในปีสองห้าหกแปดนะครับเถลิงศกจุลศักราชใหม่เป็นปีหนึ่งสามแปดเจ็ดและจะมีกาลโยคนะครับวันศุกร์เป็นวันธงชัยและอธิบดี วันพฤหัสเป็นวันอุบาทวันอาทิตย์เป็นวันโลกาวินาศใครที่สนใจดูฤกษ์อย่างง่ายก็สามารถดูวันตามกาลโยคอย่างนี้ได้นะครับและตอนนี้นะครับอาจารย์มีจัดสร้างหนังสือสวดมนต์ฉบับสมบูรณ์เพื่อการภาวนาแล้วก็มีจัดสร้างเรือนกรรมฐานนะครับเพื่อเป็นการเรียนการสอนสมาธิภาวนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเป็นผลบุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่สูงสุดในพระพุทธศาสนานะครับ ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าแม้จะได้อุปสมบทเป็นภิกษุรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อไม่เคยขาดไม่ด่างพร้อยมานานถึงร้อยปี ก็ยังได้บุญกุศลน้อยกว่าผู้ที่ทำสมาธิเพียงให้จิตสงบนานเพียงชั่วไก่กระพือปีกหรือช้างกระดิกหูดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างบุญกุศลใหญ่แบบสูงสุดท่านใดที่สนใจอยากร่วมบุญในการจัดสร้างหนังสือสวดมนต์ในการจัดสร้างเรือนกรรมฐานก็สามารถติดต่อสร้างบุญใหญ่ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับดวงแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับฟังกันครับลัคนาเมษเมษายนสองห้าหกแปดนะครับ ชาวลัคนาเมษเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวอังคาร ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยดาวอังคารเนี่ยโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่านิจ ในทางโหราศาสตร์เนี่ยคำว่านิจหมายถึง ลดน้อยถอยลงอ่อนกำลังนะครับฉะนั้นชาวลัคนาเมษเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่าย และยิ่งไปกว่านั้นการโคจรของดวงดาวนะครับจะโคจรในลักษณะมน คำว่ามนเนี่ยก็เปรียบเสมือนการหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่แบบช้ามากๆนะครับฉะนั้นตรงเนี้ยชาวลัคนาเมษเนี่ยอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกผิดหวังรู้สึกเซ็งเซ็งห่อเหี่ยวเป็นไปด้วยกำลังของดวงดาวนะครับที่โคจรในลักษณะนี้แล้วก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาเมษเนี่ยรู้สึก ไม่ได้ดั่งใจนะครับทุกคนเนี่ยจะต้องรักษาจิตรักษาใจให้ดีหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิไม่ต้องกังวลมากนะครับทุกอย่างก็จะคลี่คลายผ่านไปได้ด้วยดีในช่วงประมาณกลางเดือนนะครับประกอบกับเดือนเมษายนนี้นะครับบางคนเนี่ยอาจจะมีความไวต่อการเปลี่ยนแปลงของปรากฏการณ์ที่เรียกว่าดาวถีบนะครับเนื่องจากในเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะมีดาวใหญ่ถึงสามดวงเลยที่จะมีการย้ายราศีครั้งใหญ่นะครับก็จะส่งผลล่วงหน้าเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนหรือสองเดือนนะครับใครที่มีความไวต่อปรากฏการณ์นี้ก็อาจจะรู้สึกได้ตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปเลยทีเดียวพอวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับดาวพุธโคจรเสริฐ ดาวพุธเนี่ยเป็นตัวแทนของการเจรจาของการสื่อสารของการค้าต่างๆนะครับพอมีการเสริฐเนี่ยหมายถึงการเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมาก ดาวพุธเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนสัจชะเจ้าเรือนอริอีกด้วยนะครับตรงนี้จะส่งผลให้ชาวลัคนาเมษเนี่ยจะต้องมีการเจรจามากขึ้นมีการสื่อสารมากขึ้นนะโดยการจะเจรจาหรือสื่อสารต่างๆนะครับชาวลัคนาเมษควรใช้ตัวช่วยอาจจะเป็นเพื่อนมาช่วยพูดหรือญาติพี่น้องมาช่วยสนับสนุนเกื้อกูลนะครับซึ่งตรงนี้จะดีมากทีเดียวแต่กำลังของดวงดาวเนี่ยก็คือดาวพุธเนี่ย ยังได้ตำแหน่งเป็นประนะครับดีบ้างไม่ดีบ้างมันอาจจะยังไม่ได้ผลตามที่เราปรารถนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องมีความรอบคอบการจะเจรจาสิ่งใดควรทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเพื่อป้องกันการหลงลืมป้องกันการผิดพลาดในอนาคตนะครับ ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะหลังตรุษจีนชีวิตจะเป็นอย่างไรเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at Open Down วันที่ สิบสี่ เมษายน มีดาวเคลื่อนไหวอยู่สองดวงนะครับดาวดวงแรกก็คือดาวอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นดาวต้นกำเนิดของชีวิตจะมีการโคจรย้ายราศีเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดและเข้ามากลุ่มดวงชะตาของชาวลัคนาเมษเลยทีเดียวคำว่ามหาอุดเนี่ยหมายถึงจุดที่ส่องสว่างที่สุดของดวงดาวเลยพอเข้ามากลุ่มลัคนาเมษเนี่ยครับมันก็จะส่งผลดีนะให้ชาวลัคนาเมษเนี่ยเกิดความสบายใจมากขึ้นอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่ารอกลางเดือนไปเนี่ยนะครับมันจะคลี่คลายสบายใจมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับในประเพณีไทยเนี่ยก็จะยึดถือตามปฏิทินสุริยญาตนะครับว่าเมื่อใดที่ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษนะครับได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเนี่ยจะถือว่าเป็นวันมหาสงกรานต์นะครับฉะนั้นในปีนี้ วันมหาสงกรานต์เนี่ยจะไปตรงกับวันที่สิบสี่เมษายนไม่ใช่สิบสามเมษายนเหมือนปีที่ผ่านมานะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยก็จะส่งผลให้เกิดการขับเคลื่อนเดินหน้าใครที่ร้อนใจอะไรมานะมันก็จะเริ่มต้นทำงานได้ดีขึ้นเริ่มคลี่คลายเริ่มขับเคลื่อนเดินหน้าบางคนอาจจะใจร้อนรีบร้อนอยากจะทำอะไรให้เสร็จสิ้นบางคนได้ลงมือทำอะไรบางอย่างไว้ก็อยากจะให้มันเสร็จนะบางคนอาจจะต้องซ่อมบ้านซ่อมที่อยู่อาศัยหรือทำอะไรที่วางแผนไว้นะครับก็จะขับเคลื่อนเดินหน้าเต็มกำลังอย่างนี้นะครับฉะนั้นจะทำอะไรก็ให้รอบคอบเข้าไว้และในวันเดียวกันนี้นะครับดาวดวงที่สอง ก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยจะเริ่มเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับโดยดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนปัตตนิ และยังเป็นตัวแทนของความสุขความเจริญเป็นตัวแทนของการเงินอีกด้วยนะครับฉะนั้นเมื่อดาวศุกร์เนี่ยเคลื่อนที่ถอยหลังเนี่ยตรงนี้จะต้องระมัดระวังการใช้จ่าย บางคนอาจจะมีเหตุแห่งรายจ่ายต้องใช้เงินแบบที่ไม่อยากจะเสียนะบางคนของเสียทรัพย์เสียก็ต้องใช้เงินไปซ่อมแซมไปเปลี่ยนแปลงนะหรือบางคนอาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนนะใช้อะไรบางอย่างแลกเปลี่ยนบางอย่างฉะนั้นชาวลัคนาเมษนะครับตลอดเดือนเมษายนนี้เนี่ยจะต้องวางแผนการเงินไว้ให้ดีมิฉะนั้นเนี่ยอาจจะตึงตัวได้นะครับแล้วก็ต้องรอช่วงปลายเดือนนะประมาณสิบเก้าเมษายนเป็นต้นไปสถานการณ์ต่างๆก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับก็ให้เน้นช่วงปลายเดือนเป็นหลักตรงนี้จะส่งผลดีมีโชคมีลาภได้เม็ดเงินมาหมุนเวียนดีทีเดียวนะครับเลขมงคลประจำเดือนห้าเก้าหกสี่หนึ่ง